สวัสดีครับท่านผู้ชม คราวที่แล้วนำเสนอโคกหนองนา ฉบับทำมือตอนที่ 1ผ่านไปแล้วนะครับ เวลาได้ผ่านไปประมาณ 3 เดือนนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงในโคกหนองนา ก็เริ่มเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ โดยเฉพาะบริเวณขอบบ่อ เราก็จะปลูกพืช ที่เห็นชัดเจนก็คือผักปลังนะครับ ขึ้นสวยงามทีเดียว เราปล่อยให้มันขึ้น ไปบนสแลนนะครับ เป็นร่มเงาให้กับ บ่อ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยง ปูนา มีปูนา แล้วก็จะมีหอยเชอรี่พื้นบ้านนะครับ เชอรี่ธรรมดา ครับ ข้างขอบบ่อเราก็จะมีผักนะครับ ตัวนี้ ผักแพรวภาษาลาวนะครับ มีกะเพรา นะครับ ปลูกไว้ ตัวนี้ก็จะเป็น แปลง ผักปลังนะครับ ยอดอ่อนทั้งใบก็จะเก็บมาให้หอย กินเป็นอาหารนะครับ ซึ่งอยู่ข้างขอบบ่อ ต้นกล้วยก็เริ่มจะโตขึ้น นะครับ มีมะเขือด้วย มะเขือเปราะ ครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อ หอยปังนะครับ ไม่ใช่หอยปลัง หอยปัง นะครับ ข้างบนศีรษะก็จะเป็นพวก ผักปลัง นะครับ ขอบบ่อนี้คราวที่แล้วก็ถ่ายไปทีก็คือต้นกล้วยนะครับ สูงเลยสแลนไปแล้ว ด้านนู้นก็จะมีต้นกล้วย บริเวณนี้ก็จะเป็น บ่อที่ทำจากกระเบื้องเก่า นะครับ เป็นบ่อปูนา เลี้ยงปูนาเลี้ยงหอย เดี๋ยวเราจะไปดูทางบ่อปลาดุก ขอบรั้วด้านนู้นซึ่งเป็นรั้วติดกับเพื่อนบ้าน ที่เคยนำเสนอว่า เราเลี้ยง ตัวนี้ก็จะเป็นหอยเชอรี่พื้นบ้านซึ่งเป็นพ่อแม่พันธุ์ และผมก็นำปลาดุก มาปล่อยไว้ เลี้ยงไว้ประมาณ500ตัว ไว้เป็น ตู้ร้อนในครอบครัว นะครับ ตอนนี้ก็โต จับไปเป็นอาหารบ้างแล้วนะครับ ที่ว่างรอบนอกก็จะปลูกพวก ต้นนี้ก็คือมะระขี้นก นะครับ ปลูกไว้เป็นอาหารประกอบอาหารมีบวบด้วย แต่บวบรู้สึกจะไม่ค่อยงาม ก็จะมีผักชยาปลูกไว้ให้หอย นะครับ ข้างในก็จะมีพืชผักสวนครัว ที่ สามารถนำมาปรุงอาหารในครอบครัวเราได้นะครับ เดินเข้าไปดูข้างในสักหน่อย ภายในก็จะยังมีกล้วยอยู่ แล้วเราก็จะมี แคพื้นบ้าน มีมะละกอซึ่งกำลังออกดอก ด้านนู้นก็จะเป็นฟักทอง บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงหอยพื้นบ้านเหมือนกันนะครับ แต่ก็จะนำปูนามาใส่ เลี้ยงแบบ บ่อดินกึ่งบ่อดินนะครับ บริเวณนี้ก็เริ่มจะขุด บ่อ เหมือนลักษณะเป็นคลองไส้ไก่ ก็เชื่อมไปกับ อีกบ่อด้านโน้น ที่เห็นไกลๆนะครับรอบขอบบ่อเราก็จะปลูกกล้วยไว้นะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าครับ ก็พันธุ์พื้นบ้าน ขอบบ่อแล้วก็ ทำเป็นแปลงเล็กๆปลูกต้นหอม เอาไว้ รับประทานในครอบครัว ด้านนู้นก็จะแปลงเล็กๆก็จะเป็นพวกผักกาดผักชี ที่ว่างเราก็จะทำ ปลูกพริกนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสิ่งที่จำเป็นในครอบครัวทั้งสิ้นนะครับ เพราะเราเน้นความพอเพียง <coughs> ก็จะเห็นว่ากล้วยอยู่ที่นี่ พื้นที่ตรงนี้กล้วยก็จะประมาณสัก60ต้นได้นะครับ เราเดิน ไปทางโน้นที่เห็นกระเบื้องแยกต่างหาก ก็จะเป็น บ่อพ่อแม่พันธุ์ปูนา คือเรามีปูนาเลี้ยงปูนาด้วย นะครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อแค่ นำ พวกผักตบมาเลี้ยงไว้ก่อนเพื่อจะนำลงบ่อ นี่คือบ่อพ่อแม่พันธุ์ปูนาครับ เราจะมองไม่ค่อยเห็น ส่วนมากเขาจะเข้าอยู่ใต้กระเบื้องนะครับตอนเย็นๆหรือตอนกลางคืนเราจะเห็นชัดเจนว่าเขาออกมา หาอาหารออกหากินกลางคืน บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อหอย นะครับ ด้านในเราก็จะปลูกมีฟักทองขึ้น นั่งร้าน มีแค มีต้นไม้ทุกอย่างที่ สามารถนำประกอบอาหารในครอบครัวได้ นะครับ บริเวณนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่ ซึ่งขุด แล้วจะนำผ้าพลาสติก มาปู แล้วก็จะปลูกพืชล้อมรอบ หญ้าอาจจะดูรกไปหน่อย แต่ตอนนี้ ก็คือรอครับ ผมขุด ห่างกันราวๆสัก เมตรกว่าๆแล้วก็จะมี จะเป็นขุดเหมือนคลองไส้ไก่ตอนนี้ขุดไป3บ่อแล้วครับ แต่ว่า ยังไม่ได้ปูผ้าพลาสติก จะปูพร้อมกันทีเดียว 3-4 บ่อไปเลยนะครับ นี่คือต้นกล้วยชุดแรกที่ปลูก ที่นำเสนอไปแล้วในตอนที่1ก็ตอนนี้ก็เริ่มโต นี่ก็คลองไส้ไก่อีกคลองหนึ่ง ที่ขุดแล้ว แต่ยังไม่ ได้นำผ้าพลาสติกมาปูทับ เพื่อรองเก็บกักน้ำอาจจะมี นำปลา คาดว่าจะเป็นปลาตะเพียน หรือปลา กินพืชนะครับ เอามาปลูกไว้ ส่วนต้นกล้วยก็เริ่มโตครับ3 เดือนผ่านมา นี่ก็เป็นเชื่อมกับบ่อปลาดุกเดิมที่นำเสนอไปก่อนหน้า เรามีต้นยางนา เราก็จะมีมะเขือ ไว้กินในครอบครัว ส่วนบ่อนี้ ก็จะเป็นบ่อ หอยนา พ่อแม่พันธุ์หอยนา ซื้อมา2 กิโล มาปล่อยไว้ก็ได้ลูกไปชุดหนึ่งนะครับ ได้ลูกเข้าไปชุดหนึ่ง ที่นี่เราเลี้ยงหลายอย่างเดี๋ยวค่อยนำเสนอในตอนต่อไปนะครับ ก็จะมีปูนา มีเชอรี่ พื้นบ้านเชอรี่ธรรมดา มีหอยนา มีหอยปัง แล้วก็เชอรี่สีทองก็มีกบไว้นิดหน่อย แค่ พ่อแม่พันธุ์ประมาณ20ตัว คาดว่าจะขยายพันธุ์ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา เพราะสวนก็ยังต้องทำตลอด ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะนำเสนอตอนต่อไป ดูจะให้ดู ในตอนต่อไปจะ นำเสนอเกี่ยวกับ สัตว์เลี้ยงที่เรานำเข้ามาเลี้ยง ในโคกหนองนาของเรา เช่นบ่อปูนา หอยเชอรี่สีทอง หรือหอยนา หอยปัง ก็คอยติดตามชม สำหรับโครงการโคกหนองนาฉบับทำมือนะครับ ที่บอกว่าฉบับทำมือก็คือทำไปเรื่อยๆครับโดยไม่เร่งรีบ เราว่างจาก อาชีพหลักของเรา ว่างจากงานประจำ แล้วเราก็มา ทำ นะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็ค่อยๆทำไม่ต้องเร่งรีบ โดยเฉพาะภาวะของการแพร่ระบาดของ โควิด -19 แล้ว เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยจะดีค้าขายก็ลำบาก การพึ่งตัวเอง แบบนี้ผมว่ามันน่าจะดี อย่างน้อยก็เซฟค่าใช้จ่าย ในครัวเรือนได้ พริกเราก็ปลูกกินเองมะเขือเราก็ปลูกกินเอง มะละกอเราก็ปลูกเอง มีปลา มีหอย ในบ้าน ทำไงก็ได้ให้ประหยัดและ safety ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับช่วงนี้ อยู่กับสวน อยู่กับสิ่งที่เรารักทำด้วยใจที่เรารัก ผมเชื่อว่า เราอาจจะไม่รวยครับแต่ว่าผมว่ามัน ก็สร้างความสุขเล็กๆในครอบครัวได้ ถ้าท่านใดสนใจที่จะ ลองไปทำ ตามแบบดูนะครับฉบับทำมือทำง่ายๆครับ ทำไปวันละน้อยละน้อย 3-4 เดือนก็เห็นผลครับ อย่างปีหน้าคิดว่ากล้วยที่ผมปลูกไว้ก็คง ได้ผล แต่ทุกวันนี้ก็ได้ผลจากผักที่เราปลูก นะครับ เราได้กินแล้วโดยไม่ต้องซื้อ นะครับ สำหรับ EP นี้ก็คงขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน ค่อยติดตามชม ความคืบหน้าในตอนต่อไป ขอขอบคุณที่ ติดตามรับชม